ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก คำว่าศาลสองศาลไม่เหมือนกันเนี่ยนะครับผมผมก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ศาลสองศาลไม่เหมือนกันนะครับถ้าเราจะเป็นคนดูเนี่ยนะครับก็คือว่า คำวินิจฉัยแต่ละศาลเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า คำวินิจฉัยของแต่ละศาลเนี่ย ศาลอาญาที่ วินิจฉัยคดีของคุณอัจฉริยะนะครับก็คือยี่สิบเอ็ดตำรวจฟ้องคุณอัจฉริยะเนี่ยนะครับที่ศาลอาญาเนี่ยอันนี้เขาวินิจฉัยในเรื่องของการ หมิ่นประมาทนะครับหมิ่นประมาทและก็ เรื่องของศาลจังหวัดนนทบุรีที่เพิ่งจะพิพากษามาเนี่ยเป็นเรื่องของคดีนะครับเรื่องของคดี ประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับซึ่งสองคดีเนี้ยนะครับสองคดีเนี้ยนะครับมันมี เขาเรียกว่าอะไรมีเหตุการณ์นะครับพฤติการแห่งแห่งแห่งคดีแล้วกันพฤติการแห่งคดีเนี่ยนะครับในเนื้อหาของพฤติการที่ต้องวิเคราะห์เนี่ย เหมือนกันนะครับแล้วก็มีไอ้นี่กันดีกันแต่ การพิพากษา นะครับของข้อหาเนี่ยแตกต่างกัน ศาลอาญาพิพากษาเรื่องของประมาทไอ้ไม่ไม่ใช่เรื่องของประมาทเรื่องของหมิ่นประมาทหมิ่นประมาทหรือไม่หมิ่นประมาท ส่วน ที่ศาล นนทบุรีเนี่ย ข้อหา ประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตุย ทีนี้ถามว่าสองศาลเนี่ย วินิจฉัยขัดกันไหมสองศาลถ้าเราไปดูเอาคำวินิจฉัยของศาลก่อนนะ เอาคำวินิจฉัยของศาลก่อนเฉพาะคำวินิจฉัยนะไม่เกี่ยวกับคำเบิกความไม่เกี่ยวกับพยานนะ ไม่เกี่ยวกับคำเบิกความไม่เกี่ยวกับพยาน ไม่เกี่ยวกับ บรรยายฟ้องไม่เกี่ยวกับการเบิกความอะไรต่างๆเนี่ยนะครับต้องบอกว่าไม่ได้มีอะไรขัดกันเลย เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่าศาลนะครับศาลจังหวัดนนท์ก่อนนะครับศาลจังหวัดนนท์ก่อนนะครับ ศาลจังหวัดนนทบุรีเนี่ย ไม่ได้มีการวินิจฉัยวินิจฉัยแต่เพียงว่าประมาทหรือไม่ประมาทแต่ ไม่ได้วินิจฉัยประเด็นแห่งคดีนะครับเช่นประเด็นแห่งคดีเช่น เวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ นะครับที่มีการบอกว่าตกเรือนะครับตกเรือเนี่ยถามว่าวันนี้ศาลนนท์น่ะ วินิจฉัยหรือเปล่าว่าตกหรือไม่ตกไม่ได้วินิจฉัยเหตุผลเพราะอะไรครับเพราะโจทก์นะครับโจทก์ โจทก์ร่วม นะครับทนายโจทก์ทนายโจทก์ร่วมจำเลยนะครับ จำเลยทนายจำเลยเนี่ยเห็นพ้องต้องกันนะสวัสดีครับเพิ่งเข้ามาครับนะเห็นพ้องต้องกันนะครับว่า นะครับน้องแตงโมเดินไปนะครับและประมาทเองนะครับและเชื่อว่าน้องแตงโมตกเรือ จึงไม่ได้มีการวินิจฉัย นะครับวินิจฉัย ในประเด็นที่ว่าเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ เนี่ยศาลจังหวัดนนทบุรีไม่ได้วินิจฉัยว่าตกหรือไม่ตกเพราะเนื่องจากว่าโจทก์กับจำเลยนะครับโจทก์ย้ำนะครับโจทก์โจทก์ร่วมทนายโจทก์ทนายโจทก์ร่วมจำเลยทนายจำเลยเห็นพ้องต้องกันเห็นไปทางทิศดังทางเดียวกันศาลจึงไม่ต้องวินิจฉัยว่าตกหรือไม่ตกอ่าอันนี้นะครับแต่ นับทนายโจทก์ร่วมนะครับไม่ขัดค้านนะครับแต่ ที่นะครับที่ศาลอาญาที่คุณอัจฉริยะไปฟ้องอันเนี้ยก็คือคุณอัจฉริยะเป็นอ่าเป็นจำเลยถูกต้องไหมฮะคุณอัจฉริยะเป็นเป็นจำเลย และเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นโจทก์นะครับ โจทก์บอกว่าตกเวลานั้นแต่คุณอัจฉริยะบอกว่าไม่ตก อ่าจึงต้องมีการพิสูจน์กันว่าตกหรือไม่ตกจึงเป็นที่มาว่ามีการวินิจฉัยแล้วว่าเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ มันตกเหตุผลเพราะอะไรครับเพราะว่าจำเลยยืนยันว่าตกโจทก์ยืนยันว่าตกแต่จำเลยก็คือคุณอัจฉริยะนะครับอ่ายืนยันว่าไม่ได้ตกศาลจึงต้องมีต้องมีการพิพากษาหรือแม้กระทั่งเวลา ยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองจุด สามสองจุดศูนย์ห้า แน่นอนครับไปที่ศาลจังหวัดนนท์ต่อศาลจังหวัดนนท์เนี่ยนะครับก็คือโจทก์เหมือนกันโจทก์เนี่ย จำเลย อ่าทั้งโจทก์ แล้วก็โจทก์ร่วม ทนายโจทก์ทนายโจทก์ร่วม จำเลยทนายจำเลยเห็นพ้องต้องกันอีกนะครับเห็นพ้องต้องกันอีกนะเห็นพ้องต้องกันว่าตรงนั้นน่ะมีหกคนตามที่นะครับหลักฐานตามที่เขียนบรรยายฟ้องไปตามที่ข้อมูลไปเพราะฉะนั้นเมื่อเห็นพ้องต้องกันศาลก็เลยไม่ได้ วินิจฉัยว่ามีหกคนหรือมีห้าคนเนื่องจากว่าโจทก์ย้ำนะครับโจทก์โจทก์ร่วมทนายโจทก์ทนายโจทก์ร่วมจำเลยทนายจำเลยเห็นพ้องต้องกัน จึงไม่ต้องวินิจฉัยอ่ะทีนี้กลับมาที่ศาลอาญาอีกกลับมาที่ศาลอาญาศาลอาญาเนี่ยนะครับคนที่เป็นโจทก์คือใครครับคือยี่สิบเอ็ดตำรวจนะครับคนที่เป็นจำเลยคือใครครับคือคุณอัจฉริยะ นะครับโจทก์เนี่ยเนี่ยที่เป็นยี่สิบเอ็ดตำรวจบอกว่าเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ นะตรงนั้นมีหกคน แต่จำเลยซึ่งเป็นคุณอัจฉริยะบอกมีห้า มันมีหกไม่ได้มันมีห้าแค่นั้นนะมีห้าแค่นั้นศาลจึงต้องวินิจฉัยก็คือเพื่อให้ทั้งโจทก์นะครับ หาหลักฐานมายืนยันว่ามีหกคนจำเลยก็หาหลักฐานมาค้านว่ามันมีห้าคนและพิสูจน์จึงพิสูจน์ออกมาได้ว่าตรงนั้นมีห้าคนตามที่ศาล วินิจฉัยศาลเลยนะครับยกผลประโยชน์ให้จำเลยสวัสดีครับพี่เอกอ่าสวัสดีครับ อ่าเราต้องเข้าใจด้วยแต่ถามว่าสองศาลเนี้ยนะครับสองศาลเนี้ย วินิจฉัยแตกต่างกันไหมเอาศาลก่อนนะ ตัวศาล ตัวศาลนะท่านผู้พิพากษาเอาว่าว่าผู้พิพากษาทั้งสองคนเนี่ย ไม่ได้ขัดกันเพราะ ไม่ได้วินิจฉัยในประเด็นเดียวกันถ้าคำว่าขัดกันก็คือต้องวินิจฉัยประเด็นเดียวกันเช่นศาลวินิจฉัยศาลอาญานะครับศาลอาญาวินิจฉัยว่าเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ นะครับไม่ได้ตกเรือแต่ศาลนนท์บอกว่าเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ ตกเรืออันเนี้ยเขาเรียกว่าขัดกันผู้พิพากษาวินิจฉัยขัดกันแต่อันเนี้ยหนึ่งก็คือศาลอาญาวินิจฉัยว่าเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ นะครับอ่ามีการตกแต่ศาลนนทบุรีไม่มีการวินิจฉัยเรื่องนี้เพราะโจทก์โจทก์ร่วมทนายโจทก์ทนายโจทก์ร่วมจำเลยและทนายจำเลยเห็นพ้องต้องกันหมดศาลจึงไม่ต้องวินิจฉัยว่าตกหรือไม่ตกเพราะแบบเป็นเพราะเป็นแบบนั้นอ่าแต่ทีนี้ว่าอ้าวถ้าเป็นแบบนี้นะครับ สวัสดีครับคุณเอกเป็นกำลังใจให้นะอ้าวแล้วถ้าเป็นแบบนี้อ้าวแล้วใครผิดใครถูกก็อย่างที่ผมบอกไงในเมื่อคำฟ้อง โจทก์นะครับโจทก์ อ่าโจทก์เนี่ยเป็นคนบรรยายฟ้องและเป็นคนเอาหลักฐานทุกอย่างเป็นคนรวบรวมสำนวนก็คราวนี้ก็มาดูว่าเจ้าหน้าที่ในการรวบรวมสำนวนแล้วเจ้าหน้าที่บรรยายฟ้องน่ะ จริงหรือไม่จริงอันเนี้ยมันก็เท่ากับว่าเจ้าเจ้าหน้าที่มีการบรรยายฟ้องว่าเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ เป็นเวลาตกเรือแสดงว่าเจ้าหน้าที่บิดเบือนหรือเปล่าบรรยายฟ้องบิดเบือนจากข้อเท็จจริงหรือเปล่าซึ่งจะต้องพิสูจน์ไงว่าไอ้ประเด็นเนี้ยเจ้าหน้าที่น่ะฟ้องไปแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่ความเท็จข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เห็นป่าวว่าเพราะฉะนั้น ผู้พิพากษาสองศาลไม่ได้ขัดกัน ไม่ได้ขัดกันเลยนะครับแต่เพียงแค่ว่า อ่านะครับโทษทีครับนะครับโทษทีสัญญาณหายนะครับสัญญาณหายนะสัญญาณมาแล้วนะครับโอ้โหกำลังไอ้นี่เลย นะครับ อ่ากำลังมีปัญหาเลยสัญญาณหายสัญญาณหาย นะครับ พอดีว่าอินเทอร์เน็ตที่บ้านมีปัญหานิดหน่อยครับโอ้โหสัญญาณหายแบบนี้โอ้โหคน สงสัยทุกคนกำลังงงเอ๊ะ หายไปไหนหรือเปล่านะครับทุกคนกำลังงงว่าเอ๊ะหายไปไหนหรือเปล่า นะต้องบอกก่อนว่าเมื่อกี้สัญญาณหายเฉยๆนะครับสัญญาณหาย สัญญาณทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยหายนะ อ่า สัญญาณทางอินเทอร์เน็ตหายนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอ่าโอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะครับเกิดอะไรขึ้น นะครับเกิดอะไรขึ้น อินเทอร์เน็ตสัญญาณไม่ดี นะครับอินเทอร์เน็ตสัญญาณไม่ดีโอเคแล้วค่ะอ่าครับผมโอเคแล้วเนาะ การเชื่อมต่ออะไรอ่ะนึกว่าบินอีกแล้วโอเคได้แล้วครับคือไม่ได้บินหรอกแต่ว่าก็คือว่าอินเทอร์เน็ตที่บ้านผมน่าจะมีปัญหาครับนะครับอินเทอร์เน็ตที่บ้านผมน่าจะมีปัญหา นะ อ่าอินเทอร์เน็ตบ้านผมเนี่ยมีปัญหาแน่ๆเลย นะครับดูดูแล้วนะครับ อ่าดูดูแล้วเน็ตบ้านผมมีปัญหาจริงๆอ่ะ ฮะ บอกว่ามีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะ โอเคโอเคแล้วครับนึกว่าบินซะแล้ว <laughs> ยังไม่บินยังไม่บินก็อย่างที่บอกนะครับว่าตามที่ผมได้อธิบายไปทั้งหมดเนี่ยนะครับข้อมูลต่างๆที่ผมอธิบายทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นข้อมูลที่ อย่างที่ผมบอกนะครับว่า มันมีนะครับศาลสองศาลเนี่ยนะครับการวินิจฉัยของศาลสองศาลเนี่ย ไม่ได้ขัดกันเองนะครับย้ำนะครับว่าไม่ได้ขัดกันเองเพราะว่า ท่านผู้พิพากษานะครับวินิจฉัยก็คืออีกศาลหนึ่งนะครับประมาทนะครับอีกศาลหนึ่งประมาทหรือไม่ประมาทอีกศาลหนึ่งนะครับหมิ่นประมาทหรือไม่หมิ่นประมาทแต่ผลของการวินิจฉัยนะครับผลของคำวินิจฉัยประเด็นแห่งคดีเนี่ย มันไม่ได้ เหมือนกันนะครับไม่ได้มีการวินิจฉัยในในในประเด็นต่างๆต่อเลยครับนะครับไม่ได้วินิจฉัยในในประเด็นต่างๆนะ อ่า โอเคแล้วครับอ่า นะเพราะฉะนั้นก็คือเราก็เองก็คงจะเข้าใจนะครับเข้าใจประเด็นแล้วนะครับ เข้าใจประเด็นแล้วใช่ไหมครับ อ่า ทักทายครับผมทักทายสวัสดีครับ สวัสดีจ้าสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับนะครับสวัสดีนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะ บ้านนี้ไม่มีเสียงตัดต้นไม้ <laughs> บ้านนี้ไม่มีเสียงตัดต้นไม้อ่าเขาเลิกตัดไปแล้วครับเขาเลิกตัดแล้วเขาไม่ได้ตัดแล้วนะครับสวัสดีพี่เอกสวัสดีครับอ่าทักทายสวัสดีนะครับก็ทักทายเช่นกันนะครับมาคุยกันมาอัปเดตกันอย่างที่บอกนะครับว่ามันมีประเด็นที่เรียกว่าเราต้อง พินิจพิเคราะห์กันเราต้องตั้งคำถามกันเราต้องตรวจสอบกันนะครับในประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่า เราต้อง เข้าใจนะครับเราต้องเข้าใจ นะครับ ดีค่ะที่พี่เอกไลฟ์ใน YouTube ยินดีครับเป็นกำลังใจให้ครับผมเข้าใจแล้วครับอ่านะ อ่าถ้าอย่างเงี้ยก็คือ สิ่งที่เรานะครับจะต้องบอกก็อย่าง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 ที่ผมบอกว่าตอนนี้สิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือว่าเรากำลังตรวจสอบนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยบิดเบือนขบวนการยุติธรรมในคดีของน้องแตงโมหรือเปล่ามีการบิดเบือนขบวนการยุติธรรมในประเด็นไหนหรือเปล่ามีตรงไหนหรือเปล่านะครับถ้ามีการบิดเบือนนะครับก็เอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐก่อนนะครับเอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐก่อนส่วนเรื่องของประเด็นของน้องแตงโมนะครับที่จะมีการเรื่องของฆาตกรรมเอ่ยอะไรเอ่ยมีใครทำร้ายหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอันนี้เป็นอีกเรื่องนึงนะครับแต่ตอนนี้นะครับ ดี เอส ไอ กำลังสืบสวนว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับจากคำวินิจฉัยเนี่ยมันก็ให้พบข้อพิรุธนะครับพบข้อพิรุธและพบข้อสังเกตว่ามันน่าจะมีการบิดเบือนขบวนการยุติธรรมนะครับมันน่าจะมีการบิดเบือนขบวนการยุติธรรมซึ่งแน่นอนครับว่าการที่บิดเบือนขบวนการยุติธรรมแบบเนี้ย นะแบบเนี้ย นะครับ ดี เอส ไอ เขามีหลักฐานมีข้อมูลที่ชัดเจน ขนาดไหนนะครับ ชัดเจนแบบไหนอ่าก็คงจะต้องรอดูนะครับต้องคงต้องรอดู นะครับ ฟังทุกวันสวัสดีครับคุณเอฟังทุกวันครับผมขอบคุณมากครับนะครับก็อย่างที่บอกครับว่าวันนี้เราต้องช่วยกันนะครับเราต้องช่วยกันนะครับ การที่วันนี้หลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ดี เอส ไอ นะครับจะไม่ทำแล้วหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า ดี เอส ไอ ยังทำหน้าที่ของตัวเองได้สมบูรณ์แบบนะครับแต่อย่างที่บอกว่าการรวบรวมพยานหลักฐานที่จะเอาผิดใครในคดีอาญามันต้องชัดเจนตรงไปตรงมานะครับต้องทำการเขาเรียกว่าอะไรต้อง อ่าค่อยๆรวบรวมนะครับอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราอาจจะไม่ได้ไอ้นี่เรานะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าโอ้โหถ้าเกิดว่าจะให้ได้ดั่งใจเราอะไรเราเนี่ยก็คงจะต้องบอกเลยว่า มันก็ต้องได้ก็ดีนะถ้ามันเป็นแบบนั้นได้ก็ดีแต่อย่างที่บอกว่า อ่าขบวนการทางกฎหมายมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นขบวนการทางกฎหมายเนี่ยมันไม่ได้โอ้โหเรียกว่าสามารถทำได้ขนาดนั้นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับวันนี้การที่จะเอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐนะครับหนูอยู่ข้างพี่หนูไม่เชื่อว่าจะเป็นอุบัติเหตุนะครับ ดี เอส ไอ จะประชุมวันไหนแจ้งหรือยังครับ ยังครับพี่ตุ้มนะครับ ดี เอส ไอ ประชุมวันไหนเนี่ยยังไม่ได้แจ้งครับนะครับ ดี เอส ไอ ประชุมวันไหนเนี่ยยังไม่ได้แจ้งแต่แต่อย่างที่บอกว่าวันนี้ อย่าลืมนะครับว่าวันนี้ ดี เอส ไอ กำลังจะเอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งเจ้าหน้าที่รัฐเหล่านี้เป็นคนที่บังคับใช้กฎหมายนะครับและรู้และเชี่ยวชาญในเรื่องของการคดีต่างๆถูกต้องไหมการทำสำนวนคดีการฟ้องการอะไรทุกอย่างเนี่ยนะครับ เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ กำลังเอาผิดคนเหล่านี้ซึ่งคนเหล่านี้ก็เชี่ยวชาญเหมือนกันไม่ใช่ไม่ไม่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญไม่ได้มีความรู้ทางด้านกฎหมายเลยอย่างที่หลายๆคนบอกอุ๊ยถ้าเป็นประชาชนธรรมดาเป็นคนธรรมดาเนี่ยมันมาป่านนี้เอาผิดได้แหละก็นั่นแหละครับปัญหามันก็คือว่าคนธรรมดาคนธรรมดาประชาชนธรรมดาเนี่ยพอไม่รู้กฎหมายนะครับพอไม่รู้กฎหมายนะครับก็เลยไม่รู้ช่องทางในการที่จะหลบเลี่ยงเพื่อไม่ให้ตัวเองโดนโดน โดนกล่าวหาหรือโดนกฎหมายทำร้ายได้ไงแต่คนเหล่านี้เขารู้กฎหมายไงนะครับเขารู้กฎหมายเขาก็เลยใช้ช่องว่างทางกฎหมายเนี่ยนะครับกระทำความผิดใช้ช่องว่างทางกฎหมายเนี่ยเพื่อเอาตัวเองรอดซึ่งแน่นอนครับ ดี เอส ไอ เองก็มีหน้าที่ที่จะต้องรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อชี้ให้เห็นชัดเจนว่าคนเหล่านี้กระทำความผิดยังไงครับ คดีนี้สุดยอดแน่ๆเพราะมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะครับหลังจากที่คำพิพากษาแต่ต้องใช้เวลาหน่อยรู้สึกว่าช่วงที่พี่อัดดูยิ้มแย้มฝ่าเมื่อก่อนค่ะใช่ครับคือผมคืออย่างคืออย่างที่ผมบอกอะว่าครับว่า เราต้องดูก่อนนะครับเราต้องดูก่อนว่า อ่า คำพิพากษาออกมาแล้ว ดี เอส ไอ มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างไรนะครับ ดี เอส ไอ มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างไรที่จะไปเอาผิดและคำพิพากษานะครับมีการตอนนี้นะครับ ดี เอส ไอ น่ะได้คำพิพากษามาแล้วก็จริงฉบับเต็มแต่ก็ยังมีนะครับเอกสาร